เรามาปิดท้ายกันที่รายงานพิเศษวันนี้ค่ะ จากศูนย์ข่าว CTV นะคะ จะพาไปชมโครงการปลอดบุหรี่ของโรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ เขาบอกว่ามีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนอย่างไรเราต้องไปติดตาม ถึงจะเป็นแบบอย่างของสถานศึกษาที่ปลอดบุหรี่ได้นะคะ เราไปติดตามได้จากรายงานพิเศษวันนี้กันค่ะ
ก็มีบ้างครับตอนประมาณมัธยมต้นครับ ก็ตอนนั้นชีวิตวัยรุ่นก็อย่างเงี้ยครับเกเกบ้างไม่เกบ้าง
ไม่เคยค่ะ แต่เคยเห็นแค่นั้นค่ะ เคยเห็นแถวๆบ้านแถวๆโรงเรียนอย่างเงี้ย
ผลเสียไปถึงคนรอบข้างด้วยเพราะว่าเขาได้รับควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่เราที่สุขภาพเสียคนเดียว
โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 463 คน วิถีชีวิตของผู้ปกครองส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง ฐานะจึงค่อนข้างยากจน ประสบกับปัญหาครอบครัว สิ่งเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่ หรือว่ายาเสพติดมากขึ้น
นี่ก็คือต้องขอขอบคุณคณะครูของโรงเรียนเรานะครับที่ทุ่มเทในเรื่องของการทำงาน ช่วยกันดูแลลูกศิษย์ของเขา แล้วก็ชุมชนที่อยู่แวดล้อมโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะเครือข่ายผู้ปกครองผู้นำท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับเราอย่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาของการติดตามเด็กตรวจสอบการตรวจสารเสพติดการอะไรต่างๆ พวกนี้ชุมชนเข้ามาช่วยเรา แล้วเราก็ทำงานร่วมกันเป็นทีม มีคณะทำงานที่ชัดเจน แล้วก็ตระหนักร่วมกัน แล้วก็นักเรียนก็ได้รับรู้ร่วมกันว่าโรงเรียนเราต้องเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่นะได้รับความร่วมมืออย่างดี แล้วในห่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็ส่งโรงเรียนเข้าประกวดเป็นโรงเรียนสถานศึกษาสีขาว และก็ได้รับการรับรองจากเขตพื้นที่การศึกษา ให้เราเป็นสถานศึกษาสีขาวในระดับดีของโรงเรียนขนาดเล็กครับ
ชาชงดอกหญ้าขาวมีผลวิจัยว่าสามารถช่วยลดการอยากสูบบุหรี่ได้ แต่ก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่ง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของนักเรียนเอง ทุกภาคเรียนจึงมีการสุ่มตรวจนักเรียน เพื่อตรวจหายาเสพติดและสารนิโคติน โดยมีการติดต่อกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึง บ้านหัวกุญแจ มีการนำชาชงดอกหญ้าขาวมาใช้ จากนักเรียนทั้งหมด 463 คน ตรวจพบเจอนักเรียน 32 คนที่ข้องเกี่ยวกับบุหรี่
ในทุกๆวันเนี่ยในการดื่มชามันจะมีตารางนะคะว่าทั้งหมด 12 วัน วันละ 5 ครั้ง แต่ละครั้งที่เขามาหาเราเนี่ยเราจะต้องถามเขาว่า สูบบุหรี่หรือเปล่า ลดบ้างไหม หรือว่าวันต่อไปเนี่ยที่เขาดื่มวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ววันต่อไปที่เขามาเนี่ยก็จะถามว่า ได้สูบบุหรี่ไหม สูบไปเท่าไหร่ เอาแบบความจริงนะ เพราะว่าครูก็เกิดการเรียนรู้จากเธอเหมือนกัน เพราะว่าครูก็เริ่มทำ เพราะฉะนั้นก็จะได้ข้อมูล ซึ่งนักเรียนทุกคนนะคะบอกว่าเขาลดการ การสูบบุหรี่ลง แต่ถามว่าเลิกได้เลยไหมเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือเวลาที่เขากลับบ้านผู้ปกครองเขายังสูบ หรือบางทีไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยเขาสูบโดยส่วนใหญ่ที่ถามนะคะจากการทำกิจกรรมเนี้ย เขาไม่ได้มาสูบที่โรงเรียนแล้วแต่เขาไปเจอเพื่อนที่บ้านหรือว่าผู้ปกครองที่บ้านอย่างเงี้ยเห็นสูบเขาก็เลยอยากแล้วก็สูบ
ตอนที่อยู่ม.4 นะคะได้เป็นแกนนำเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ ของมูลนิธิอะค่ะก็ของส่วนตัวเราก็จะไป อบรมค่ะอบรมความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับอะไรบุหรี่อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็กลับมาก็จะนำมาใช้ปรับใช้ในโรงเรียนนะคะเช่นแบบ ตรวจสอบดูว่านักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 เนี้ยค่ะใครบ้างที่สูบบุหรี่แล้วเราก็จะเข้าไปแบบแทรกแซงช่วยเขาอะค่ะว่าจะลดยังไงจะช่วยลดยังไงหรือว่าจะทำให้เขาเลิกสูบยังไงมั่งอะค่ะ
ครับจริงๆเรื่องลูกหลานของเราอนาคตของลูกหลานนี่มันอยู่ที่ว่าถ้าเป็นคนดีมีคุณธรรมไม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดถือว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วความรู้ผมคิดว่าเราหาได้ในชีวิตเราแต่ถ้าเราเป็นคนดีมีคุณธรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดนี่อนาคตของลูกหลานเราสดใสแน่นอนครับมีความเชื่ออย่างนี้ครับ
ถึงแม้โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยาจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กๆในเขตพื้นที่อำเภอบ้านบึงซึ่งหากไม่ได้รับการใส่ใจจากผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องก็คงไม่สามารถเป็นแบบอย่างด้านสถานศึกษาปลอดบุหรี่ได้ส่วนใครที่มาติดต่อธุระที่โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยาแห่งนี้หากเผลอสูบบุหรี่ก็จะต้องเสียค่าปรับถึง 2,000 บาทค่ะ อนันต์บุญวิจิตร ทวันรัตน์ทำทองถ่ายภาพ jiraporn taothong รายงานค่ะ
ขอบคุณรายงานพิเศษชิ้นนี้นะคะจากศูนย์ข่าว CTV Cable TV ชลบุรีด้วยค่ะเรียกได้ว่าคุณอีกหนึ่งคุณประโยชน์นะคะของชาชงดอกหญ้าขาว
ครับ
บอกว่าเราเพิ่งอาจจะเคยได้ยินนะแล้วก็รู้คุณสมบัติของมันนะคะว่าก็สามารถช่วยลดอาการอยากบุหรี่ได้ด้วยนะคะแต่ว่าวิธีการของเขาก็คือจะต้องดื่มชาทั้งหมด
ใช่ครับ อืม
12 วันวันละ 5 ครั้งนะคะก็สามารถใช้ได้ผลด้วยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ฝากไว้เลยอย่างยิ่งนะคะสำหรับโรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยาค่ะใครที่จะไปติดต่อธุระเนี่ยเข้าไปในเขตโรงเรียนเนี่ยแล้วก็ถ้าสูบบุหรี่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเสียค่าปรับ
ครับ
2,000 บาทด้วย
โดนปรับด้วยอาครับ
นะคะก็เป็นมาตรการที่ดีค่ะสำหรับการลดความอยากบุหรี่นะคะแล้วก็ลดสำหรับในเรื่องของการสูบบุหรี่ลงนั่นเองค่ะ
ครับ